สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวนำคุณผู้ชมย้อนอดีตเมืองภูเก็ต เมืองเก่าแก่ที่เป็นที่รู้จักกันดี ในหมู่พ่อค้าแร่มาเนิ่นนานนะคะ เพราะเป็นแหล่งเหมืองแร่ แม้กระทั่งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นก็เอาเรือใบสามเสา วิ่งเข้ามาตามคลองบางใหญ่กลางเมือง เพื่อมาขนแร่ดีบุกไปหล่อปืนใหญ่ ถนนสายที่ขนานไปคลองบางใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งคมนาคมทางเรือสมัยก่อน เจ้าของเหมืองแร่อย่างนายตีหลอกถาวรว่องวง ก็ได้แรงบันดาลใจสร้างโรงแรมถาวรขึ้น ซึ่งนับเป็นโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตค่ะ โรงแรมถาวรเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช 2506 ขณะนั้นนะคะมีห้องพัก 200 ห้อง หรูหราและทันสมัยที่สุดในแถบฝั่งอันดามันก็ว่าได้นะคะ ปัจจุบันโรงแรมถาวรก็ยังคงให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ โดยใครที่แวะเวียนไปมาต่างก็ต้องสะดุดตากับบรรยากาศห้องโถงใหญ่หรือล็อบบี้ที่มีหัวแร่ตั้งสง่าอยู่กลางห้อง มีคำบรรยายถึงที่มาที่ไปว่า หัวแร่ในสมัยก่อนจะถูกติดตั้งไว้ที่หัวเรือดูดแร่นะคะ เพื่อนำโชคในการหาแหล่งแร่ดีบุกในทะเลอันดามัน นั่นก็เป็นความเชื่อของชาวจีนสมัยก่อนเก่านั่นเอง เรื่องราวประวัติศาสตร์เมืองภูเก็ตที่จัดเป็นภาพเก่าร้อยเรียงจากทุกมุมเมือง ถูกรวบรวมมาไว้ เพื่อบอกเล่าแก่ลูกหลานชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวที่สนใจ ให้ติดตามเรื่องราวต่อไป เหมือนถูกมนต์สะกดเรื่อยไปจนถึงห้องที่เป็นพิพิธภัณฑ์ แหล่งอนุรักษ์ของโบราณ ที่นี่นำวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวภูเก็ตในอดีต การทำเหมืองแร่ดีบุกของสะสมและของเก่าในธุรกิจต่างๆของเจ้าของโรงแรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉายหนังหรือภาพยนตร์ ทั้งไอศครีมสมัยโบราณ รองเท้าเศรษฐีภูเก็ต คริสตศักราช 1790 เขียงหั่นผักสำหรับคนงานเหมืองแร่ดีบุก คลอกหินตำแร่ กระทะใบบัวที่ใช้หุงข้าว ฮวนกุยอายุ 200 ปี ที่ชาวภูเก็ตในสมัยนั้นใช้เก็บเอกสารและหยอดเหรียญเก็บเงิน ขณะเดียวกันก็ใช้นอนบนหีบเป็นที่พักผ่อนป้องกันขโมยไปในตัวด้วยค่ะ จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือวัตถุบางชิ้นนะคะ มีอายุกว่า100 ปีทีเดียว เป็นมนต์ขลังดึงดูดให้ผู้พบเห็น ต้องติดตามเรื่องราวความเป็นมาของภูเก็ตในอดีต แม้ว่าจะเป็นเพียงบางเสี้ยวของประวัติศาสตร์ก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเจ้าของโรงแรมไม่ได้เก็บสะสมรวบรวมไว้ เรื่องราวเหล่านี้ก็คงจะสูญหายไปตามกาลเวลา แต่วันนี้